ครับ เนี่ยครับ มาทดสอบน้ำรั่วนะครับฝนตกแรงเลยเนี่ย นะครับไม่รู้ว่าเข้ามาตรงไหนเนาะในพื้นนี้ เอ้ย กระจกอัดมาใหม่แล้วก็ยังมีปัญหาอีก โอ้น้ำเต็มเลยนี่ ฝั่งนี้หยดจากข้างบน น่าจะ ฝั่งนี้น่าจะไหลมาจากข้างหน้านี้ พอ พอก่อน นี่ไหลมาแล้ว โอ้ใต้คัน อันนี้หยดลงนี่เลยติ๊ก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 เลย ต้องรื้อกระจกอีกแล้วครับผม รื้อกระจกบังลงหน้าเนาะ อีกบานหนึ่งแล้วคันนี้นะครับรื้อหลังแล้วก็ต้องรื้อหน้า เพราะว่ารู้สึกว่า จะมีปัญหานะครับเขา มีปัญหาอยู่ว่า ปะผุมาแล้วน่าจะปะแล้วก็ ร่องกระจกมันต่ำเนาะ อย่างข้างหลังวันนั้นนะครับไปเจอที่ว่าเขาปะชายตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับปกติ จะให้ดูนะครับด้านหลังวันนั้นก็เจอปัญหานะครับเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ เนี่ย ช่องเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย ระดับตรงนี้นะครับเวลาเขาปะ แต่คันนั้นเนี่ยเขาจะเจียตรงนี้เรียบเลยเขาตีเรียบไปเลยตรงนี้จะต่ำลงมาเท่ากับพื้นตรงนี้เลยนะครับ ตีเรียบลงมามันก็เลยเกิดปัญหา ว่าทำไมอัดกระจกแล้วก็ไม่อยู่นะครับ นี่คือประเด็นนะครับอัดกระจกแล้วก็ไม่อยู่ เนี่ยมันพื้นที่รับกระจกมันต้องนูนนะครับตรงนี้จะร่องเนาะตรงนี้จะนูนขึ้นมาเพื่อที่จะใส่ยางแล้วทีนี้ถ้าเราทำเรียบเหมือนกันน้ำมันไหลลงมานี่มันก็จะไหลลงมาเลย มันอย่างน้อยถ้ามันมาค้างตรงนี้มันก็จะไหลออกมาตรงนี้ได้ลงมาข้างได้นะครับ นี่ก็เกิดปัญหา ผมก็จบงานไม่ลงอีก ข้างหน้าตรงรื้อพรมเพราะมันพรมหมุนขาคันเร่งมันเปียกลงมาหรือมันไหลลงมาจากพรมเลย <laughs> ไหลลงมาจากพรมเลย เนี่ยตรงรื้อพรมทั้งนั้นนี่ออกเลยอ่ะเพราะมันหมุนขาคันเร่งมันน้ำมันซึมออกมาจากหันเลย โอ้เนาะ ดีครับวันนี้งานเราก็ว่างๆนะครับถ้าใครจะมาใช้บริการช่วงนี้ก็มาได้เลยนะครับ ก็เอางานอีกคันนึงมาเก็บปัญหาเรื่อง น้ำหยดเนาะ นี่ก็ทำงานเสร็จแล้วครับปรากฏว่าเจอฝนหนักๆเข้าวันนี้พายุเข้ามา3ลูก ก็มาเจอเลยเต็มๆเลย นะครับ เจอเต็มๆเลยนี่เป็นไงล่ะทีเนี้ย รู้รสชาติเลยว่าต้องรื้อเยอะนะครับ เดี๋ยวรื้อกระจกอีกบานหนึ่งแล้วก็ให้ช่างกระจกมาทากาวทาอะไรใหม่นะครับมาลองอันนี้ใหม่ ไม่งั้นไม่ไหวเป็นปัญหาทันที นะครับจบงานไม่ลง นะครับ คันนี้ก็มาไล่ประกอบต่ออีกนะครับตอนนี้ก็คือใส่เบาะแล้วนะครับ ใส่เบาะแล้ว นะครับ เหลือหลังคา นะครับเหลือหลังคาเรายังไม่ได้ใส่เนาะก็ทำไว้รอนะครับ นี่ นะครับ ทำไว้รอ ทำไว้รอทำไว้รอนะครับอันนี้ก็รออะไรนะครับใจเย็นๆนะครับผม รออะไรอยู่ ตอนนี้เวลาว่างก็รื้ออะไรนะครับท่านใดสนใจอะไรเก่าตอนนี้เพียบเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม เพียบเลย เปียกมอดยอด ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเปียกมอดยอดคือเปียกอย่างหนักเลย <laughs> โอ้ ลานจอดรถเรานะครับนี่ ชั่วโมงนี้รื้อนะครับ รื้อ <coughs> คันนี้เสร็จก็ไม่มารับนะครับ รถแปลกๆนำเข้ามานี่ ถ้าไม่จบมาที่นี่นะครับจบแน่นอนอันนี้ก็เป็น รถหรูของญี่ปุ่นคาวมาเจต้านะครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับวางเครื่องเรียบร้อย ท่านใดสนใจก็สั่งจองมาได้นะครับคันนี้ก็เหมือนกันวางเครื่องเรียบร้อยเป็น 1J นะครับ ยังไม่ได้ทำสี ท่านอยากได้สีอะไรบอกเลยนะครับจัดตามคำสั่งเลย คันนี้ก็ ทำสีมาแล้วเจ้าของไปต่อไม่ไหวนะครับ ถ้าใครสนใจก็บอกได้เลยนะครับ จะใส่เครื่องให้ใหม่เนาะ พวงมาลัยซ้ายนะครับ มือหมุนนะครับ เบาะนะครับเบาะเป็น ผ้านะครับอันนี้เป็นรถคลาสสิกเลยนะครับอันนี้ซันรูฟ manual นะครับนี่ ซันรูฟ manual นะครับ ขับซ้ายนี่ก็เท่ดี นะครับ ซ้ายนี่ก็เท่ดีนะผมว่านะใส่เครื่อง J เข้าไปเนี่ยโอ้ไปไหนไปกัน นะครับไปเที่ยวชิวๆนะครับไฟนี้เดี๋ยวจะล้างทำตกแต่งใหม่นะครับ อันนี้เป็นแก้วนะครับทำง่าย นะครับนี่ ทำสีเสร็จมาแล้วครับไม่มีผุนะครับคันนี้ ไม่มีผุ รู้สึกว่าจะตีโป่งยื่นออกมาสักหน่อยนึงด้วยเนี่ย นะครับเขาตีโป่งยื่นออกมาหน่อยนึง ตีโป่งยื่นออกมาสักหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้รื้อซากนะครับ รื้อซากหลายคันเลยนี่ รื้อซากหลายคันรื้อซากหลายคัน ครับ เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพวกยางพวกนี้นะครับยังใช้งานได้ดีอยู่เนาะ นี่ก็ รื้อซากนะครับ รื้อซากหลายคันอยู่ตามมาติดๆนะครับ ก็มี คันนี้ก็จะปั้นนะครับอันนี้ เป็น T4 นะครับแต่แปลงเป็น T5 นะครับไฟเป็นของ T5 แล้วนะครับ ฝากระโปรงเลยต่อมานิดนึงก็เลยอาจจะมีสี เนาะส่วนตัวถังอะไรยังสวยนะครับ คันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับแต่ว่าเสียภาษีโภคภัณฑ์มาแล้วนะครับเป็นเยอรมันแท้ๆ เนาะผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็กะว่าจะมาปั้นนะครับ ก็เลยกะว่า จะแปลงเป็นเครื่อง อะไรครับเครื่อง J ดีกว่ามั้ง แต่มันขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าก็เลยว่าจะแปลงเครื่อง J นี่อาจจะต้อง ใส่แพหลังเนาะต้องใส่แพหลัง ครับแปลงเป็นเครื่อง J อาจจะต้องใส่แพหลัง อาจจะต้องใส่แพหลัง เนาะ อาจจะต้องใส่แพหลังเพราะว่า มัน ต้องดัดแปลงอะครับมันต้องดัดแปลง ถ้าเราไม่ใส่แพหลังก็ จะไม่ได้การละ แล้วก็อาจจะใส่ของเบนซ์ทั้งหมดนะครับกระปุกพวงมาลัยก็จะแปลงเป็นของเบนซ์ใส่ไป นะครับ แปลงของเบนซ์ใส่ไป เพราะว่าถ้าไม่งั้นนี่ น่าจะไปไม่สวย นะครับ น่าจะไปไม่สวย เอาของเบนซ์ใส่ไป นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กระจกหน้าก็ไปแล้วนะครับคันนี้มีสลูปนะครับ ก็เลยจะตัดสลูปไว้นะครับนี่ นะ สลูป นะ ก็เลยว่าจะตัดสลูปไว้นะครับ ไว้เป็นแนวทางดูว่า มันจะได้ประมาณไหน เนาะสลูป โอ้ ตะเข็บนี่เก็บไว้ให้หน่อยเด้อเจ้านาย ตะเข็บ อย่าให้มันบี้ไหลเด้อ นะครับเพราะบางอย่างเราต้องใช้นะครับ บางอย่างเราก็ต้องใช้ นะครับท่านใดสนใจก็ยังมีอะไรหลายชิ้นที่ยังมีให้อยู่เนาะ ยังมีให้อยู่ หลายชิ้นหลายอัน นะครับ นี่ก็ตัดนะครับ140อันนี้ ไม่รีรอแล้วครับ วันนี้จะไม่เหลืออะไรละนะเพราะว่ามันไม่มีที่จะจอด หลักๆเลยที่จอดมันไม่มี จอดไว้ก็เกะกะเปล่าๆ เลยต้องถอดแก้มถอด ประตูออก นะครับเก็บน็อตไว้ใช้งาน เนาะ ถอดประมาณนี้ออกแหละไม่งั้นเนี่ยคง ไม่จบงาน นะครับไม่จบงาน ไม่จบงานแน่นอน นะครับ โอเค ครับวันนี้ก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางหลายๆท่านก็ทำไมว่ามันหายไปนานจังเลยคลิปเนี่ย ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาทำงาน
นิดนึงนะวันนั้นเรากินแล้วบอก
เวลาทำงาน ติดฟิล์มนี่มันก็แปลกนะครับวันนี้ฟิล์มยี่ห้ออะไรไม่รู้โหกาวเหม็นจริงๆเลย ครับติดมา2 วันละ งงมากเลย นั่งไม่ได้เลยเหม็นมากเลยต้องเปิดทิ้งไว้ 2-3 วันละนะครับ ของราคาถูกนี่ มันไม่ดีจริงๆเหรอ แม้แต่ฟิล์มยังไม่ดีเลย เพราะอะไรครับเพราะว่า เป็นไปได้เพราะว่า มันราคาถูกมั้ง มันก็เลยเป็นแบบว่าไม่เหมือนเป็นแบรนด์ของเขาแบรนด์เขาก็อาจจะใช้กาวดีเนาะ กาวดีเวลาไปติดปุ๊บนี่เราก็นั่งได้เลย เวลานี้ติดแล้ว นั่งไม่ได้ เพราะว่ามันเหม็นนะครับต้องทิ้งไว้เป็นอาทิตย์หนึ่งมั้ง เข้ามาแล้วโอ้โห ลูกสาวบ่นหึมเลยทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอ้เหม็นกาวที่ฟิล์มลูก ผมก็ไม่เคยเห็นว่าติดฟิล์มมาแล้วจะเหม็นเนาะต้องทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ ไม่ว่ากันครับเราอยากได้ของถูกเนาะ เห็นพรรคพวกบอกว่าเอาแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วรถเราเอง เราก็ ตามใจเพื่อนฝูง มาติดให้ก็ขอบคุณมากแล้วมาติดถึงที่ แต่มันก็ราคาอย่างว่าแหละครับไม่ได้แพงอะไรเนาะ พอราคาไม่แพงของถูกไม่มีดีนะครับมันใช้ได้ตลอดนะครับ ของถูกไม่มีดีของดีไม่มีถูก มันมีคุณค่าของมันอยู่แล้วนะครับของดี แต่บางทีเราก็มองเห็นแต่ว่าราคาเกินไปมันก็ คุณค่าแล้วก็ความรับผิดชอบอะไรพวกนี้มันก็ต่างกันนะครับ มันก็เลยเป็นนั้นว่า เราไม่ได้ของดีเนาะ เราไม่ได้ของดี ประมาณนั้น ไม่ต้องบ่นให้ใครฟังครับนี่บ่นให้ตัวเองนะครับ <laughs> เผื่อท่านลูกค้าท่านใดอาจจะ งงว่าทำไมมัน ภาคหลังนี้บ่นเก่งจัง <laughs> ก็คือความคาดหวังอะน้อง เหมือนลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็คาดหวังว่าจะมาให้ผมทำให้มันเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยอย่างคันนั้นนะครับก็มาเจอ ก็ต้องมาลองทดสอบจอดไว้นิ่งๆฝนตกน้ำมันเข้าตรงไหนนะเดี๋ยวผมซักมาใหม่ๆก็จะเน่าอีกผมก็ต้อง จัดการ เทสแล้วเทสอีกนะครับก็กะว่ามันอยู่ช่างก็บอกมันอยู่แล้วพอใส่เข้าไปปุ๊บ ยังไม่ได้ส่งลูกค้าเลยครับต้องมารื้อกันใหม่อีกเนี่ย นะ อันนี้กะว่ากระจกหน้า คุณลูกค้าทำสีมาเขาก็บอกว่าเขารื้อกระจกหมดเลยนะครับ ทีนี้ กระจกหลังก็รื้อก็เจอแผล นะครับกระจกหน้าก็น่าจะต้องรื้อแล้วก็เจอแผลอีกนะครับ นี่ถ้ามัน เป็นอะไรที่พูดยากนะ เป็นอะไรที่พูดยากนะครับเรื่องรายละเอียดของรถในซอกในมุมมันเยอะนะครับ งั้นนี่แหละบางทีเราเข้าไปในห้องโดยสารแล้วอากาศไม่สะอาดปุ๊บเนี่ยมันก็สูดดมเชื้อราเข้าไปความชื้นเข้าไปนะครับ เป็นโรคเป็นภัยอีกมันก็ไม่คุ้มนะครับชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่นี้เนาะ ลำพังแต่เราอยู่สูดอากาศภายนอกทุกวันนี้ก็มลพิษพออยู่แล้ว นะครับ ในเมืองหลวงในอะไรเนี่ย โอเค ก็ให้รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ